นาคาทานิยืนยันเลื่อนขึ้นชกในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์ โดยล่าสุดนั้นจุนโตะ นาคาทานิ แชมป์ ดับเบิลยู บี ซี และ ไอ บี เอฟ ในรุ่นแบนตัมเวทได้ออกมาเปิดเผยล่าสุดว่าเขาจะสละตำแหน่งแชมป์ ดับเบิลยู บี ซี และ ไอ บี เอฟ ในรุ่นแบนตัมเวท นาคาทานิเขายืนยันความตั้งใจที่จะเพิ่มพิกัดไปชกที่รุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์ในเร็วๆนี้สำหรับแชมป์ สาม พิกัดรุ่น และนักชกอันดับที่ เจ็ด ปอนด์ต่อปอนด์ของ Boxing Scene ได้ออกมาเปิดเผยแผนการนี้มาหลายสัปดาห์แล้ว แต่เขาก็ยอมรับอย่างเปิดเผยว่าถึงเวลาแล้วที่เขาจะต้องเพิ่มน้ำหนักขึ้นอีกเล็กน้อย ให้เท่ากับส่วนสูง ห้า ฟุต แปด นิ้วของเขา นาคาทานินักชกในวัย ยี่สิบเจ็ด ปี เจ้าของสถิติการชกชนะ สามสิบเอ็ด ครั้ง ชนะน็อก ยี่สิบสี่ ครั้ง เขายังไร้พ่าย เขาเคยครองแชมป์รายการใหญ่ในรุ่นฟลายเวท รุ่นจูเนียร์แบนตัมเวท และรุ่นแบนตัมเวท ชัยชนะเหนือทางนิชิดานั้น ถือเป็นการชกรวมรุ่นครั้งแรกในรอบ สิบ ไฟท์ใน สาม รุ่นน้ำหนักที่ผ่านมา การชกครั้งนี้ยังช่วยยืดหยุ่นสถิติการน็อกคู่ชกได้ ห้า ไฟท์ติดต่อกันของทางนาคาทานิอีกด้วย โดยการชกทั้งหมดเกิดขึ้นในรุ่น หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ เริ่มจากชัยชนะจากการน็อกคู่ชกอย่างอเล็กซานโดร ซานติอาโก จากเม็กซิโก ในยกที่ หก เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาที่กรุงโตเกียว และเป็นที่แน่ชัดมากขึ้นว่าเขายังไม่มีแผนที่จะรวมเข็มขัดในรุ่นแบนตัมเวทให้เป็นหนึ่งเดียว แม้ว่าจะไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจก็ตาม โดย Boxing Scene ได้รายงานก่อนหน้านี้ว่า นากาทานิกำลังจะเผชิญหน้ากับนักชกเพื่อนร่วมชาติ แชมป์โลกในรุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์ ผู้ไร้ข้อโต้แย้งและไร้พ่ายอย่างนาโอยะ อินุเอะที่มีสถิติการชกชนะ สามสิบ ครั้ง ชนะน็อก ยี่สิบเจ็ด ครั้ง นาโอยะยังไร้พ่าย และจะเป็นไฟท์ที่ทุกคนรอคอยอย่างใจจดใจจ่อ และมีกำหนดการให้เกิดขึ้นในช่วงเดือนพฤษภาคมในปีหน้า ซึ่งในตอนนี้นาคาทานิเขาก็กำลังปรับตัวให้เข้ากับรุ่นจูเนียร์เฟเธอร์เวท คาดว่าการเปิดตัวในรุ่นน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์นี้ของเขาจะเกิดขึ้นในช่วงปลายฤดูใบไม้ร่วงนี้ ซึ่งโอกาสนี้จะเป็นไฟท์นอกรายการครั้งแรกของเขานั่นเอง